พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 1 ถึง 4 พี่น้อง พวกเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีพยานจำนวนมากห้อมล้อมอยู่ เราจะละทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่น เราจงมีมานะวิ่งต่อไปในการแข่งขัน ซึ่งกำหนดไว้สำหรับเรา จงเพ่งมองไปยังพระเยซูเจ้า ผู้ทรงบุกเบิกความเชื่อ และทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ไม่ทรงถือว่าเป็นความตายที่น่าอับอาย เพราะทรงคำนึงถึงความยินดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ บัดนี้พระองค์ประทับณเบื้องขวาแห่งพระที่นั่งของพระเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ที่ทรงอดทนต่อการคัดค้านเช่นนี้ของคนบาป ท่านจะได้ไม่ท้อถอยหมดกำลังใจในการต่อสู้กับบาป ท่านยังมิได้ต้านทานจนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลย บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่ 5 ข้อ 21 ถึง 43 เวลานั้นเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฟากอีกครั้งหนึ่ง ประชาชนชุมนุมกันเนืองแน่นรอบพระองค์ ขณะที่ยังอยู่ริมทะเลสาบ หัวหน้าศาลาธรรมคนหนึ่งชื่อไยรัสเดินมา เมื่อเห็นพระองค์ เขากราบลงที่พระบาทพร่ำวิงวอนว่า บุตรหญิงเล็กๆของข้าพเจ้าจวนจะสิ้นใจอยู่แล้ว เชิญพระองค์เสด็จไปปกพระหัตถ์เหนือเขาเถิดเขาจะได้หายจากโรคกลับมีชีวิต พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปกับเขา ประชาชนกลุ่มใหญ่ติดตามไปและเบียดเสียดพระองค์ ขณะนั้น หญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมา12 ปีแล้ว ได้รับความทรมานมากจากการรักษาของแพทย์หลายคน เสียทรัพย์จนหมดสิ้น โรคก็มิได้บรรเทา ตรงกันข้ามกลับทรุดหนัก นางได้ยินเขาพูดกันถึงเรื่องพระเยซูเจ้า จึงเดินปะปนกับประชาชนเข้ามาเบื้องหลัง และสัมผัสฉลองพระองค์ นางคิดว่า ถ้าฉันเพียงได้สัมผัสฉลองพระองค์เท่านั้น ฉันก็จะหายจากโรค ทันใดนั้น เลือดก็หยุด นางรู้สึกว่าร่างกายหายจากโรคแล้ว ขณะเดียวกันพระเยซูเจ้าทรงรู้สึกว่า มีอิทธิฤทธิ์ออกจากพระองค์ไป จึงทรงหันมายังกลุ่มชนตรัสว่า ใครสัมผัสเสื้อของเรา บรรดาศิษย์ทูลว่า พระองค์ทรงเห็นแล้วว่า ผู้คนเบียดเสียดกันเช่นนี้ แล้วยังทรงถามอีกหรือว่าใครสัมผัสเรา พระองค์ทรงหันไปรอบๆเพื่อทอดพระเนตรผู้ที่กระทำเช่นนั้น หญิงคนนั้นรู้สึกกลัวจนตัวสั่น เพราะรู้ดีว่าได้เกิดอะไรขึ้นแก่ตน จึงกราบลงเฉพาะพระพักตร์และทูลให้ทรงทราบความจริงทุกประการ พระองค์จึงตรัสว่า ลูกเอ๋ย ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว จงไปเป็นสุขหายจากโรคเถิด ขณะที่กำลังตรัสอยู่นั้น มีคนมาจากบ้านหัวหน้าศาลาธรรม บอกเขาว่า บุตรหญิงของท่านตายแล้ว ไปรบกวนพระอาจารย์อีกทำไม แต่พระเยซูเจ้าทรงได้ยินเขาพูดดังนั้น จึงตรัสแก่หัวหน้าศาลาธรรมว่า อย่ากลัวเลย จงมีความเชื่อไว้เถิด พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ใครติดตามไป นอกจากเปโตร ยากอบ และยอนน้องชายของยากอบ เมื่อทุกคนมาถึงบ้านหัวหน้าศาลาธรรม พระเยซูเจ้าทรงเห็นความวุ่นวาย และเห็นผู้คนร่ำไห้พิลาปรำพันเป็นอันมาก พระองค์เสด็จเข้าไปตรัสแก่คนเหล่านั้นว่า วุ่นวายและร้องไห้ไปทำไม เด็กคนนี้ไม่ตายเพียงแต่นอนหลับไปเท่านั้น เขาต่างหัวเราะเยาะพระองค์ พระองค์ทรงไล่เขาออกไปข้างนอก ทรงนำบิดามารดาของเด็กและศิษย์ที่ติดตามเข้าไปยังที่ที่เด็กนอนอยู่ ทรงจับมือเด็กตรัสว่า ทาลีทาคูม แปลว่า หนูเอ๋ย เราสั่งให้หนูลุกขึ้น เด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้นทันทีและเดินไปมา เด็กนั้นอายุ12 ขวบแล้ว คนทั้งหลายต่างประหลาดใจอย่างยิ่ง พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขัน มิให้แพร่งพรายเรื่องนี้แก่ผู้ใด และทรงสั่งให้เขานำอาหารมาให้เด็กนั้นกิน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ หลังจากที่ทำการไล่ผีในดินแดนของคนต่างชาติแล้ว พระเยซูเจ้าก็เสด็จข้ามทะเลสาบกลับไปยังฝั่งของชาวยิวอีก พระองค์ทรงปลุกลูกสาวของไยรัส ให้ตื่นขึ้นจากความตาย พระเยซูเจ้าทรงใช้ฤทธิอำนาจบนสองฝั่งทะเล คือฝั่งที่เป็นดินแดนของชาวยิว และฝั่งที่เป็นดินแดนของชนต่างชาติ ระหว่างการเดินทางในทะเลสาบ พระองค์ก็ใช้ฤทธิอำนาจบังคับพายุให้สงบ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องก็คือภารกิจของพระเยซูเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในสถานที่ที่ปลอดภัยหรือเขตแดนทางภูมิศาสตร์ อาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถเกิดขึ้นที่ใดก็ได้ เมื่อพระเยซูเจ้ากลับขึ้นบก ที่ชายทะเลมีผู้คนจำนวนมากกำลังรอคอยพระองค์อยู่ มีชายผู้หนึ่งชื่อไยรัส ชื่อของเขาหมายความว่า พระองค์ จะให้แสงสว่าง หรือพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะปลุกให้ตื่นขึ้น ในฐานะที่เป็นหัวหน้าสารธรรมคนหนึ่ง ไยรัสเป็นภาพลักษณ์สาธารณะ มีหน้าที่จัดการเรื่องการบริการต่างๆ ทำหน้าที่กำหนดผู้อ่านและหาผู้เทศ แต่เขาไม่ได้มาหาพระเยซูเจ้าด้วยหน้าที่การงาน เขามาในฐานะของพ่อคนหนึ่งที่มีความทุกข์ มาอ้อนวอนเพื่อบุตรสาวเล็กๆของตนที่กำลังจะตาย ความรักต่อลูกทำให้ไยรัสกลายเป็นขอทาน เขาทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหมด คุกเข่าลงแทบพระบาทพระเยซูเจ้าเหมือนคนสิ้นหวัง ในเวลาเดียวกันท่าทีนี้ก็บ่งบอกถึงความเชื่อที่เขามีต่อองค์พระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าไม่ได้ตอบ ไม่ได้สัญญาอะไร พระองค์เสด็จไปกับไยรัส ในขณะที่ฝูงชนเบียดเสียดกันเข้ามา ในขณะเดินไปบ้านไยรัสนั้น มีผู้ทุกข์ร้อนลึกลับเข้ามาขัดจังหวะ มาระโกนำเรื่องของหญิงที่เป็นโรคโลหิต แทรกเข้ามาในเรื่องลูกสาวของไยรัส โดยพักเรื่องของไยรัสไว้ชั่วคราว เพื่อทำให้เรื่องราวมีความเข้มข้นขึ้น จนถึงจุดสูงสุดในอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำเพื่ออีกคนหนึ่ง ผู้นิพนธ์พระวรสารฉบับที่ 4 ก็เล่าเรื่องในลักษณะเดียวกัน โดยเริ่มจากเรื่องการปลุกลาซารัส ตามคำอ้อนวอนของมารธาและมารีที่ขอให้พระเยซูเจ้ารักษาพี่ชายที่ป่วย ลาซารัสก็เหมือนลูกสาวของไยรัส ที่ตายในขณะที่พระเยซูเจ้า มาถึงช้า ในเรื่องเล่าของมาระโก สตรีผู้นั้นเข้ามาหาพระเยซูเจ้าทางด้านหลัง หล่อนทรมานจากโรคโลหิต โรคนี้ทำให้เธออับอายมาก เพราะใครก็ตามที่เธอแตะต้อง ก็จะไม่สะอาดไปด้วย เลวินิติบทที่ 15 ข้อ 24 ถึง 27 เธอรักษาทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล เสียเงินทองไปมากมายเรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว เธอสิ้นหวังเหมือนไยรัส เธอเชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะทำให้เกิดความแตกต่าง แล้วเธอก็ไม่ผิดหวัง เมื่อเธอสัมผัสกับพระภูษาของพระเยซูเจ้า เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปในร่างกายของเธอ เธอได้รับการรักษา พระเยซูเจ้าเองก็ทรงรู้สึกว่ามีอำนาจบางอย่างได้ออกจากพระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้าถามว่าใครมาแตะต้องเสื้อผ้าของพระองค์ บรรดาสานุศิษย์รู้ว่าคำถามนี้ไม่มีความหมายอะไร เพราะฝูงชนเบียดเสียดกันขนาดนั้น ย่อมต้องมีคนแตะต้องเสื้อผ้าของพระองค์เป็นธรรมดา แต่พระเยซูเจ้าไม่ได้สนใจพวกเขา พระองค์มองไปยังฝูงชนที่อยู่โดยรอบ และมองไปยังผู้หญิงคนนั้น สตรีผู้นั้นมาหาพระองค์เป็นครั้งที่สอง เธอเดินออกมาด้วยความกลัว คุกเข่าลงแทบพระบาทพระเยซูเจ้า และเล่าความจริงทั้งหมดให้พระองค์ฟัง การมีปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวกับพระเยซูเจ้าทำให้เรื่องเด่นขึ้น เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเธอแล้วพระเยซูเจ้าทรงเรียกเธอด้วยความรักว่าลูกเอ๋ย เป็นการชมเชยความเชื่อของเธอและส่งเธอกลับไปในสันติสุข เธอมาพบพระเยซูเจ้าครั้งแรกเพื่อแตะต้องพระภูษา ซึ่งนำไปสู่การบำบัดรักษา การมาพบพระองค์ครั้งที่สองเป็นการตอบสนองคำเชิญของพระเยซูเจ้าอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์ ทำให้เธอแน่ใจว่าจะได้รับความรอดพ้นและสันติ ดังนั้นความรอดของเธอจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อของเธอเองที่มีต่อพระเยซูเจ้า ความทุกข์ทรมานอันเนื่องมาจากโรคภัยเป็นเวลา 12 ปีสิ้นสุดลง แต่ข่าวดีเรื่องการหายโรคก็ถูกขัดจังหวะด้วยข่าวร้าย ซึ่งผู้นำข่าวของไยรัสนำมาให้ เป็นข่าวเกี่ยวกับความตายของลูกสาวอายุ 12 ปีเท่ากัน ความล่าช้าของพระเยซูเจ้า ได้พิสูจน์แล้วว่าอันตราย ผู้ส่งข่าวของไยรัสแนะนำเขาว่าอย่าไปรบกวนพระอาจารย์อีกเลย เพราะพวกเขามองไม่เห็นว่าพระเยซูเจ้าจะทำอะไรได้ในเมื่อเด็กตายแล้ว ครั้งนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับไยรัสว่า อย่ากลัวจงมีความเชื่อไว้เถิด การเดินทางที่ถูกขัดจังหวะก็ดำเนินต่อไป พระเยซูเจ้าดำเนินไปพร้อมกับไยรัส และสานุศิษย์3คนที่ทรงเลือกให้ติดตามพระองค์ไป ศิษย์3คนนี้จะอยู่กับพระองค์บนภูเขาของการแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ในบทที่9ข้อ2บนภูเขามะกอกเมื่อทรงนั่งมองพระวิหารในบทที่13ข้อ3และในสวนเกสเสมนีในบทที่14ข้อ33เมื่อมาถึงบ้านก็พบกับนักร้องไห้อาชีพ กำลังปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับธุรกิจของการคร่ำครวญตามจารีต พระเยซูเจ้าบอกพวกเขาด้วยความเชื่อมั่นว่าเด็กยังไม่ตายแต่กำลังนอนหลับอยู่ พวกเขาจึงเปลี่ยนการคร่ำครวญมาเป็นการเยาะเย้ยพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงไล่นักร้องไห้ รับจ้างออกจากบ้าน และเข้าไปในห้องของเด็กพร้อมกับพ่อแม่ และศิษย์3คน มาระโกคงรูปภาษาอาราเมอิกไว้ ทาลิทากุม ซึ่งท่านแปลผู้อ่านเข้าใจว่าหนูเอ๋ยเราสั่งให้หนูลุกขึ้น เมื่อได้ยินพระองค์สั่งเด็กน้อยก็ลุกขึ้นทันทีและเดินไปมา ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันประหลาดใจยิ่ง แต่พระองค์ทรงกำชับพวกเขาให้เงียบ พวกเขาจะปฏิบัติตามได้หรือในเมื่อฝูงชนมากมายกำลังรออยู่ข้างนอกและเด็กน้อยก็เดินไปเดินมา ฉากนี้จบลงด้วยคำสั่ง ให้นำอาหารมาให้เด็กน้อยนั้นรับประทาน ภาพไยรัสเดินไปพร้อมกับพระเยซูเจ้าหลังจากที่ผู้ส่งข่าวแจ้งว่าลูกสาวของเขาตายแล้ว และแนะนำว่า อย่ารบกวนพระเยซูเจ้าอีกต่อไป บ่งบอกถึงความเชื่ออย่างเงียบๆเรื่องนี้ให้ข้อคิดแก่เราว่ามีคนที่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นมากกว่าผู้บำบัดรักษา พระองค์คือบุคคลที่สามารถเดินไปสู่การสูญเสีย อันได้แก่ความตายได้ เป็นการสูญเสียซึ่งไม่สามารถจะหาคำใดมาบรรยายได้ พระองค์สามารถพบกับความตายด้วยอำนาจของชีวิตใหม่ ต่อหน้าพระเยซูเจ้าความตายไม่ใช่คำพูดสุดท้ายและถาวร ต่อหน้าพระเยซูเจ้า ข่าวดีก็คือความตายนั้นเป็นเหมือนการนอนหลับ เป็นเพียงทางผ่านเท่านั้น ไม่คงอยู่ถาวร ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน